ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง Acre Roblox Pro 2 และในช่วง Roblox Time นะครับ วันนี้ เราจะมาเล่น เกมที่มีชื่อว่า Super Bomb Survival นะครับ เป็นแบบหลบนะฮะเอามา เป็นเกมที่แบบหลบระเบิดนะครับ ก็ แบบแนวนี้ผมก็ ชอบนะ แบบ ถ้ามันมี เราปิดเสียงกันลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ โอเคกด play เลย มีปุ่มปิดเสียงไหมเอ่ย เมนู Opposite Music โอเคนะอันนี้ไม่มี music โอเคก็ดี โอเคไปอันนี้จะเป็นเหมือนแบบล้มนะฮะ ล้ม แบบหน้ามืดตามัว ก็จะเป็นอย่างนั้นฮะก็จะเป็น map แล้ว ระเบิดต่างๆก็จะตกลงมาจากฟ้านะครับทุกท่าน ก็จะแบบ แนวแบบ หลบระเบิดนะครับ ก็แบบมันจะแบบหลบระเบิดหนีระเบิดอะไรก็ว่ากันไป มันจะมีระดับความยากด้วยนะแบบ ยากระดับนี้ระดับนั้นแบบมันก็จะยากขึ้นระเบิดก็จะแบบแรงขึ้นตกลงมา บ่อยขึ้นนะครับ อันนี้ก็แบบเตรียมน้ำไว้ข้างๆเลยนะครับเพราะว่าแบบก็แห้งนะ ก็จะมาเล่นกันก็สามารถแบบ ซื้อของได้ด้วยนะครับแบบอย่างเงี้ยมันจะมี perk กับ skill ที่ซื้อได้ boost ก็ใช้ Robux ปะ น่าจะแพ็คก็ใช้ Robux ฮะ gem ก็ใช้ Robux อันนี้ก็เหมือนกับซื้อ Robux ฮะ โอ้ย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องอะ โอเคมานี่นะมันจะบอกความยากอยู่นี่ตรงเนี้ย มา ระดับความยาก โอ้อันนี้อะไรอ่ะ เป็นแบบอุ้ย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  เนี่ยระเบิดก็จะตกลงมามันจะระเบิดเลยนะ เนี่ยตรงนั้นนะเอ้ยอันนี้เหรียญไม่ใช่ระเบิด เนี่ยเราต้องหนีขึ้นไป อะ เราต้องหาที่หลบก่อน ปกติอยู่ข้างล่างมันจะปลอดภัยนะ ระเบิด หนีที่โต๊ะสั่นเลยเฮ้ยไอ้นั่นก็ระเบิด อย่ามาแลกกูตอนนี้หนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ หนีกันไปข้างบนเร็วข้างล่างไม่รอดแล้วนะครับ กระโดดไปทางนี้ กระโดดไปทางนี้ นั่นเป็นกล่องระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะไปแบบ กระโดดสูง ไม่ทำไมตรงนั้นมันเป็นแบบ น่ากลัวมากเลยอุ้ย ตรงนั้นรอดไหมน่ะ ไปเร็วเร็วเร็วหนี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  เอ้ยเสียงระเบิดมันใกล้ๆมาเลยนั่นไง นั่นไงฮะ นั่นนะ ต้อง ให้อบอุ่นเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไร เฮ้ยเปิด โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหระเบิดโดนระเบิดเลย นี่ เราต้องหนีก่อนนะ คือแบบตอนนี้ไม่ไหวแล้วอู้ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดนะครับต้องหนีไม่งั้นอาจจะกลายเป็น ผงได้ในทันที แบบระเบิดตูมตามไปเลย นี่ก็ระเบิดนั่นน่ะเห็นไหม นั่นก็ระเบิด นี่ดีกว่า นี่อะไร โอ้คือ แบบตึงมากเลยนะแบบ โอ้โหแบบ มันก็ยากเหมือนกันนะแล้วแต่บางด่าน โอเคครับ มาเดี๋ยวเรารอด่านต่อไปกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวว่าบอมวอยโบดูซิด่านนี้เยอะไหม โอ้ยน้ำแทบทะลัก อือหือ โอ๊ยตอนนี้น้ำอยู่ในคอเอ้ยน้ำอยู่ในปาก มันปั๊มระเบิดเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีระเบิดฮะ ไปบ้าน ไปที่สะพานดีกว่า สงสารมาก อู้ยต้นไม้กระเด็น แล้วคนไม่กระเด็นเหรอ โอ้ยระเบิดมาระเบิดมาหนีเลย Get it get foggy จะมีหมอกเหรอ เฮ้ย มันเล็งที่ผม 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 มันเล็ง มันเล็งผม มันเล็งผม มันเล็ง เร็ว เพราะว่าแบบบางที missile มันจะตามมา นะ อู้ สวยแล้ว ไปแล้วมันจะระเบิดมาแล้ว แล้วผมหนียังไงเนี่ย ออกจาก อู้หูยระเบิดผ่านหน้าไปนะครับ อุ้ยมันสนุกมากเลยนะท่านผู้ชม คือแบบใครชอบเล่นเกมแนวแบบหลบภัยอะไรเงี้ย ก็มาได้นะ มาอีกแล้วอ่ะ มันส่งเสบียงอะไรมาเยอะกันจังอะ อีกแล้วอ่ะ นี่เหมือนเป็นหลุมหลบภัยนะ แต่ว่าหลุมหลบภัยพังมาแล้วไม่น่า อู้ยา ไม่น่าจะใช่หลุมหลบภัยแล้วนะ เราอยู่ข้างใต้หลุมหลบภัยอะ เรามี skill นี้นี่ลืม โอเคมา ขึ้นมานะ อะไรอะ หนีเร็วหนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีก่อน โอ้ my god นี่ครับอะไร บูม โอ้เพื่อโอ้ย ฮะ อ๋อ โอ้รอดนะครับทุกคน มัน อ๋อ อันนี้ไม่ต้อง ซื้อก็ได้ อันนี้เป็นเหมือนโบสถ์เนาะ เขาเจ๋งเนาะ เหมือนแบบอะไรที่แบบ อยากเลือกอันไหนก็กระโดดบนนั้นอะ แต่ว่ามันเลือกได้ครั้งเดียวนะ อันที่ผมเลือกชนะ ผมเลือกอันนั้นเพราะว่ามันแบบดูมีแบบตึกเยอะดีอะ ให้มันถล่มไปบ้าง มันจะได้ดูมีแบบเนี่ยมันเป็นแบบเจ๋งอะมันเหมือนแบบ อู้ 4.2 เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านได้ไหม น่ากลัวชะมัดเลย ไปดูตรงระเบียงดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โห แค่นี้ก็จะตายแล้ว หลบในบ้านไม่น่าจะ work นะครับ อุ้ย นั่น สวยแน่นอน 50แล้วครับ ตรงนั้นก็ระเบิด อ่ะหมีเสือ โอ้ my god หนีเสือปะจระเข้โอ้โหหนีเสือปะจระเข้ของจริง ไม่น่าจะ มีใครรอด ระเบิดกันไม่สนเลย ไม่สนเลยว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ตรงนี้น่าจะปลอดภัยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าตกลงมา ยกเว้นระเบิดที่มันแบบฉายแสงอะ ใช่ไหม ใจแอนพิซซ่า เข้าบ้านสิครับ หลบอยู่ตรงนี้ ใต้ต้นไม้ โอ้ยเดนพิซซ่า นี่เสือปะจระเข้ของจริง เอา เฮือ นี่เสือปะจระเข้นะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ โอ้โห เหมือนเราเขาว่าเราเป็นระเบิดได้เหรอ เห็นมีคนเป็นระเบิดอะ โอ้ย ตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมุติเราตายเราก็จะมีแบบของเล่นนะ มาแบบฝึกปลากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเป็นขั้นบันไดอย่างงี้ เหมือนสนามเด็กเล่นอ่ะ นี่มันก็มี ตรงเนี้ยเจ๋งดี ตรงเนี้ย ชอบแบบปีนป่ายไป นี่ ดีดีดี อย่าตกนะ อ้าว ตกเลย ปุ๊บ <laughs> มันเริ่มสั่นแล้ว ดีแล้ว ปึ๊บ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  นี่เป็นด่านอะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้เลือกนะ อ๋อ เป็นด่านแบบ ถ้าแบบสี่เมื่อไหร่นะ คือแบบ เตรียมตัววิ่งหนีทันใด ทันที อะไรอ่ะ โทรโข่งไม่น่าไว้ใจ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ มันแมปมัน ไป มันตายแน่เลยอ่ะโอ้โห นี่มันตามผมแล้วมันตามผมแล้วนี่เลย ก็ตรงนั้นก็มีระเบิดอุ้ยอะไรนั่นน่ะ โอ้ย ตาย โอ้โหมัน นั่น มัน เพื่อนตายเลยเหรอ อ๋อ ล้มด้วย เอ้าอุ้ย เปิดมาตรงนี้เลยนะครับเข้าหลุมหลบไฟนี้ได้ไหมอ่ะ มันเป็นแบบบ้านอะเหมือนบ้านดูปลอดภัยสุดนะฮะ ไม่ปลอดภัยแล้วระเบิดตกข้างๆเลย มันไม่ใช่ระเบิดใช่ไหม คือแบบไม่ไว้วางใจอะไรทั้งนั้นแล้วนะฮะ ตรงนั้นก็ระเบิดอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาจะรอดไหมน่ะ อย่าเพิ่งห่วงคนอื่นดีกว่าห่วงตัวเองดีกว่าตัวเองยังไม่รอด มันเล็งมาที่หัวเลย ก็เป็นระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ตรงนั้นก็มี อะไรอ่ะ อ๋อไม่โดนเหรอ หนีแล้วหนีแล้วมาอยู่กับเพื่อนแล้ว ระเบิดสิครับระเบิด ก็ โอ้ย72นะครับ ก็โอเคนะ172นี่มี อันนี้ก็จะเป็นแบบเปียโนเนาะเปียโนหมา อันนี้อะไร อู้ 4.2 ไปเตรียมตัวตายได้นะ มันหรือว่ามันก็เท่าเมื่อกี้ป่ะ เมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็น3 จุด เท่าไหร่ อ๋อนึกว่าเป็นน้ำจะได้ โอ้ย มันเล็งผมอะมันเล็งผมโอ้ยไอ้เมื่อกี้ก็น่าจะระเบิดนั่นน่ะ คือแบบถ้าเจออะไร อะไรนะ ผิดปกติต้องรีบหนีจะบอกว่าถ้าเจออะไรผิดปกติเอ้ยรีบหนี โอ้โหมันมาอย่าง อู้ไม่คน เมื่อกี้อันนี้เพราะว่ามันเป็นระเบิดนิวเคลียร์เลย เมื่อกี้ตรงนี้เลยคือหนีไปอ่ะแล้วแบบ เอ้า เอ้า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 ก็ตายสิครับอย่างนี้ก็ตายสิครับ เฮ้ยตรงนั้นเขารอดกันไปไหม ไปกันดีกว่า ตรงนี้ก็ระเบิด นี่ก็ ปีนไปตรงเขานะ นี่ตรงนี้เคยเป็น น้ำตกนะ เอาตัวที่เขาอยู่เขาไม่อยู่แล้วอะเขาก็ไปแล้วเขาตายแล้วเหรอ โดนเหรออ๋ออยู่ตรงนั้น ถ้าโดนอีกทีตายเลยอะ ให้ระเบิดตรงนั้นระเบิดไปก่อน อ๋อแล้วมีนี่ อ้าว ยิงแย่กว่าเดิม เอ้า คนเห็นใช่ไหมครับอยู่ดีๆเกิดระเบิดข้างใต้นะฮะ ทำให้ อ๋อนี่ จะเสียเงินแต่ว่า เราจะสามารถเป็นระเบิดได้ ไประเบิด คนนะครับ โอ้โหเสียตังค์ไปอ่ะ บอกเลย เมื่อกี้ คือระเบิด คลิปหนึ่งนี่มันใช้น้ำเยอะนะเนาะ ดูดิ น้ำดื่มอ่ะ มันใช้น่ะ ผมหมดหนึ่งกระป๋องแล้วเนี่ย ขอแค่ เดี๋ยวหมดเกมนี้แล้วไปละเกมนี้ใช้พลังงานเยอะมากนะ ค่อยซื้อหน่อย 3.7 ค่อยซื้อหน่อย จะหลบตรงไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ตกตรงเนี้ยเหรอ อ้าวมันมาโผล่หน้าบ้านเลย เฮ้ๆ ไปเข้าหลุมเข้าหลุม โอ้โหหลุม ไม่ช่วยเลยนะ เป็นเหมือนแบบเชื่อมต่อกันเนาะเป็นแบบ ตรงนี้ คือถ้ามันตกลงหลังคาบ้าน ตรงที่เราอยู่นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยระเบิดถ้ามันตกอยู่บนหลังคาบ้านแล้วเราอยู่ข้าง แบบใต้อะเราไม่รู้นะน่ะ โอ้ยหนีระเบิดยังไม่พอต้องมาหนีลาวาอีก ลาวามันจะพุ่งขึ้นมานะโอ้ย เฮ้ยมันตามผมมันตามผมมันตามผมมัน ไปตามคนอื่นไม่ได้หรือไงโอ้ย เจ็บเลย จะตายไหมเนี่ยเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง 20เอ้ย1 นาที 20 วิ 15ละ อู้ ผม แบบเราไม่อยู่ใต้แบบบังเกอร์แล้วอะ แบบไม่ช่วยนะฮะบังเกอร์ อ้าวเหรียญ <laughs> ขอโทษครับ คือเลือดมันจะเพิ่มขึ้นปะ ตรงนี้ มันระเบิดไหม มันเหลือที่10 วินะ น่าจะรอดแหละ ไปหาคนนั้นกันดีกว่าเขามีแบบ โอ้ระเบิด ชิชิง เย้ โอ้ยกว่าจะรอด ก็มันจะดูแบบ เงินตัวเองได้ตรงนี้นะฮะ โอเคก็ นี่คือเกม Survive the Bomb ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ Super Bomb Survival นะครับ ก็จะเป็นแบบแนวหนีแบบระเบิดอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ไปเล่นได้นะเนี่ย Super Bomb Survival ตามชื่อนี้เลยนะ ก็ เดี๋ยวผมออกก่อนดีกว่านะครับ ไม่งั้นตายแน่นอนนะครับเอาก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อะไร จบคลิปยังไม่ทันไร